นี่ฟังนะ ใครก็ตามที่ได้ยินฉัน ตอนนี้วอลตันซิตี้ตกอยู่ในอันตราย ฉันอยากจะเตือนให้คุณนำกลุ่มผู้รอดชีวิตไปหลบภัยให้ไกลที่สุด ฉันขอให้พวกคุณโชคดีนะ
ชาวเมืองวอตตัน
People of Walton,
ผมนายก
this is your mayor, John Ward.
รัฐมนตรีของคุณ จอห์น วอร์ดผมอยากจะขอเวลาสักครู่เพื่อขอบคุณทุก
Now, I want to take a moment to thank y'all for your patience,
ท่านสำหรับ ความอดทนและความตั้งใจในครั้งนี้
resolve
ในช่วง เวลาที่ท้าทายที่สุด
these most challenging times.
มันคือจิต วิญญาณแห่งตะวันตก
It's that Southern spirit, it's that Texas grit
มันคือ ความทรหด อดทนของเท็กซัสนั่นทำให้ผมมั่นใจเต็มที่ว่าเราจะไม่เพียงแค่ผ่านวิกฤตนี้ไปได้เท่านั้น
that gives me full confidence.
แต่เราจะออกมาแข็งแกร่งกว่าเดิม และผมหวังว่าผมจะสามารถอยู่ที่นี่เพื่อจัดการมันได้ อย่างไรก็ตามทุกๆคน ผมรู้สึกเสียใจที่จะต้องประกาศในวันนี้ เราจะทำการย้ายสำนักงานไปยังจุดที่ปลอดภัยข้างนอก ในเขตเมือง และตอนนี้พวกคุณไม่จำเป็นต้องคิดไปในทางที่เลวร้ายอีกต่อไป การ เคลื่อนไหวในครั้งนี้
This move is strictly to facilitate better coordination with our boys in uniform,
มีขึ้นเพื่อ ประสานงานคนใน ทีมได้ดีขึ้นโดยเฉพาะ
who are at this very moment
ซึ่งในตอนนี้กำลังวางแผนอย่าง แน่ชัด
putting together a surefire plan to retake our city
เพื่อเอาเมืองของเราคืนมา แล้วก็จะกำจัด
and eradicate the... Huh?
ฮะ ท่านครับ เรารอไม่ไหวแล้ว พวกเขาอยู่ไหนกัน
They're where?
เสียงที่ฟังไม่ชัด โอเครอก็ได้ แต่รออีกเดี๋ยวไม่ได้ไง
Just give me a minute. <clears throat> So,
อ่าแล้วก็
so just, uh,
<coughs> ดังนั้นแค่เพียงยึด มั่นและล็อกดาวน์ในบ้านของ
hold tight,
คุณเพื่อความปลอดภัยของคุณเอง
secure your homes,
และผม จะรับรองว่าทุก
and I assure
Hello?
อย่างจะเปลี่ยน ไป
the tide will turn.
Is anyone there?
God bless you.
ขอให้พระเจ้าอวยพร
God bless the great.
ฉันไม่แน่ใจเลยว่าใคร
I'm not sure if anyone out there is still listening to this trash.
ฟังไอ้ขยะพวกนี้อยู่ไหม แต่ ถ้าคุณกำลังฟังมันอยู่อ่ะ
But if you are,
ฉันอยากจะให้คุณรู้ไว้ว่า
know this. Nobody
ไม่มีใครที่จะมา
is coming to help you.
ช่วยคุณได้
There's no plan.
พวกเขาไม่มีแผนอะไรเลยด้วยซ้ำ
They...
ดูสิ
Look. What they did,
สิ่งที่พวกเขากำลังทำมันอยู่มันผิด
it's wrong. It's all
มันแม่งผิดทุกอย่างอ่ะ
wrong.
เรากำลังติดอยู่
We are trapped.
และการอยู่ที่นี่มันก็ไม่ควรเป็นทางเลือกด้วยซ้ำ
And staying here isn't an option. You have to get out.
คุณ ต้องออกไปจากที่นี่ หลบหนีจากเมืองไม่ว่าจะด้วย
Escape the city
วิธีไหนก็ตาม
any way you can.
คุณต้องออกไปเดี๋ยวนี้
Get out now.
Oh my goodness นะคะ มาดูกันสิว่า อันนี้คือเลือกผู้รอดชีวิตนะคะ จะมีเซบาสเตียนกับไดแอนนะคะ เซบาสเตียนเนี่ยเขาเป็นช่างทำปืนอาวุธระยะไกลนะคะ ก็น่าจะเป็นเออพวกปืนนั่นแหละ แต่ว่ามีค่าซ่อมที่ถูกกว่า เขาเป็นมือปืนสร้างความเสียหายมากขึ้นเมื่อใช้อาวุธปืน แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจกับมาช้ากว่าผู้รอดชีวิตอื่นๆ อาจจะเป็นคนแบบใจหวิวเหรอ คนใจหวิวอะไรเงี้ย หิวข้าวมั้ง ใจถึงหวิว ไดแอนนะคะ ไดแอนเนี่ย เออ ไม่รู้จักเหนื่อยเลย แล้วก็ สูญเสียการแบบ พลังงานอะ ช้ากว่าผู้รอดชีวิตอื่น ก็คืออาจจะเหนื่อย เหนื่อยยากกว่า แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็อะไรได้รับขวัญกำลังใจ จำนวนเล็กน้อยในบางช่วงนะคะ ก็คือแบบ ก็คือด้วยความที่มองโลกในแง่ดีอะ เขาก็จะแบบ มีความคิดที่แบบว่า เออ ยัง ยังไปต่อ แต่ว่าลุงเนี่ย ลุงเป็นคนใจแบบใจเล็กใจน้อยอยู่อะ ก็อาจจะแบบซึมง่ายเหมือนกัน แล้วก็ไดแอนเนี่ย เขาเป็นช่างฝีมือนะคะ เขาจะซ่อมแซมทุกสิ่งกีดขวาง แต่ว่ามันจะทำให้มีประสิทธิภาพน้อยลงนะคะ ก็คือก็ไม่น่าจะเก่งเท่ากับเซบาสเตียนป่ะ แต่เซบาสเตียนเขาใจแบบใจน้อยไปหน่อยอ่ะ อ่า ไหนดู คนต่อไปนะคะ บอร์ดดาเรลเป็นโค้ชเบสบอลของโรงเรียน มัธยมที่ขี้หงุดหงิด อ๋อ เป็นเหมือนแบบ ครูพละแหละ ต้องต่อสู้กับนักเรียนที่เอาแต่ใจที่ชื่อว่าลีโอ ก็คือน้องหัวฟูคนนี้นะคะ แม้จะรู้สึกหงุดหงิดแต่ดาเรลก็มุ่งมั่นที่จะอยู่เคียงข้างลีโอ แล้วก็ช่วยเขาค้นหาครอบครัวในขณะที่เมืองกำลังตกอยู่ในความวุ่นวาย ก็คือดาเรลเนี่ยก็คือจะกระเพาะเหล็กกินอะไรก็ได้โดยไม่ปวดท้องนะคะ ลุงก็ไม่น่าจะแบบเป็นคนเลือกกินปะ น่าจะกินทุกอย่าง แล้วก็ระบบขับถ่ายระบบย่อยน่าจะดี แล้วเขาก็เป็นคนที่เออทำอาวุธเหรอ เขาใช้อาวุธระยะประชิดนะคะ แล้วก็ราคาถูกกว่าการประดิษฐ์ด้วย พวกหน้าไม้ป่ะ ลุงน่าจะใช้พวกหน้าไม้อะไรเงี้ยที่ประดิษฐ์เอง แล้วลุง เป็นคนที่ปรุงอาหาร เฉพาะที่จุดทำอาหารเท่านั้นก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีจุดที่แบบว่าไปไปทำ เป็นครัวอย่างเงี้ย ก็ไม่น่าจะ ทำอะไรกินได้ อ้าว แล้วอย่างงี้ถ้าแบบว่ามันชุลหุมันไม่มีครัวขึ้นมาละลุง อ่ะต่อไปลีโอนะ ลีโอคือจะเล่นยากนิดหนึ่งตรงที่ว่าผู้รอดชีวิตรายเนี้ยจะได้รับความเสียหายน้อยลงจากการต่อสู้ ก็น่าจะคล่องแคล่ว น่าจะวิ่งเร็ว น่าจะ เออเขาเรียกว่าสายอะไรอะสายแท้งอะ แล้วก็เป็นนักตีนะคะ เพิ่มความเสียหายใช้อาวุธระยะประชิดนะ ก็จะน่าจะใช้ไม้เบสบอลป่ะ ดู trailer แล้วน้องคนนี้เขาใช้ไม้เบสบอลนะ แล้วก็ตะกละตะกามลดความหิวมากขึ้นในแต่ละระยะ อ๋อ ด้วยความที่น้องแบบ เป็นวัยรุ่นอะระบบเผาผลาญน้องมันยังดีอยู่ ดังนั้นอะถ้าน้องมันแบบว่า มีแรงที่เยอะแล้วคล่องแคล่วอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ที่แบบน้องจะหิวบ่อย เออ ก็เลยต้องอาจจะต้องใช้เยอะ ซึ่งลุงคนนี้เป็นกุ๊ก กุ๊กจำเป็น ซึ่งจะต้องมีครัวเท่านั้นด้วย ถึงจะทำอาหารได้ อ่ะ คนต่อไป คนต่อไปแฮกเตอร์นะคะ แฮกเตอร์กับเคล่า เออ เคล่าเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมปลายหัวแข็ง มักจะทะเลาะกับแฮกเตอร์พ่อของเธอ อ๋อ เป็นพ่อลูกกันนะคะ ที่คอยปกป้องเธอมากจนเกินไปบ่อยครั้ง แฮกเตอร์มักจะผลักดันให้เธอทำตามความฝันของเขาอยู่เสมอ ในการในการใช้ชีวิตกลางแจ้งและพึ่งพาตัวเอง ทั้งคู่พยายามคืนดีกัน หลังจากที่เกิดโกลาหลการระบาดของโรคแล้วก็สูญเสียอะไร แคล่า แม่ของแคล่านะคะ อ๋อ แม่น้องเสียแล้วนะคะ แฮกเตอร์เนี่ย เขาจะอะไรอะหัวเกียร์เหรอ ได้รับทรัพยากรส่วนประกอบพิเศษสำหรับไอเทมที่ถูกรื้อถอน พ่อเป็นไอทีหรือเปล่าวะ แล้วก็อะไรได้สารเสริมกำลัง สิ่งกีดขวางมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมที่ถูกกว่า พ่อเขาอาจจะเป็นพ่อบ้านที่แบบซ่อมบ้านซ่อมอะไรเก่งอะไรเงี้ย แล้วก็แฮกเตอร์ด้วยความที่เป็นคนขี้กังวลน่าจะแบบ panic เรื่องลูกบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็จะเป็นคนที่นอนไม่หลับ แล้วก็สูญเสียการพักผ่อนมากขึ้นใน เออในแต่ละครั้ง ก็คือสถานการณ์อย่างเงี้ย ก็เสียภรรยาไปแล้วใช่ไหม แล้วกลัวที่จะเสียลูกอีก แล้วก็แบบกลัวว่าจะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีกับลูกอีก เพราะสถานการณ์การโรคระบาดเนี่ยมันก็แย่ขึ้นทำให้แบบว่า เออแฮกเตอร์เนี่ยอาจจะนอนไม่หลับไง เคล่าเนี่ยหลบหลีกโอกาสเล็กน้อยที่จะได้รับความเสียหายในการต่อสู้นะคะ น้องน่าจะเป็นคนที่แบบคล่องแคล่วเหมือนกับน้องคนเมื่อกี้ ก็คือจะหลบน่าจะตัวเบากว่าด้วย เออ แต่ว่าอาจจะแรงไม่เยอะเท่าหรือเปล่า แล้วเป็นคนที่ประดิษฐ์ อ๋อ สะเดาะกุญแจเว้ย น้องเก่งเรื่องสะเดาะกุญแจ ว่าเป็นคนที่น้ำหนักเบานะคะ ลดพื้นที่ในการกระเป๋าเป้ ก็ ก็ดีนะ โอเคอยู่นะ น้องเคล่า รวมๆแล้วน้องอ่ะ น้องหลบเก่ง แล้วน้องสะเดาะกุญแจได้ แล้วน้องก็ตัวเบาด้วยนะคะ คนต่อไป คนต่อไปดัฟ ดัฟนี่กับเพนนีนะคะ ดัฟนี่เนี่ยเป็นนักบำบัดที่เออทุ่มเทที่จะช่วยเพนนีคนไข้ของเขาจัดการความคิดที่รบกวนหรือแรงกระตุ้นรุนแรงของเขา อย่างไรก็ตามในขณะที่เมืองกำลังตกอยู่ในอันตรายเนี่ย เหล่า undead ทั้งสองเนี่ยก็เริ่มพึ่งพากันนะคะ ในรูปแบบที่เออไม่เคยคาดคิดมาก่อน เป็นนักบำบัดนะคะ ดัฟนี่ถ้าเขาเป็นนักบำบัดเขาต้องเป็นคนใจเย็นปะ ก็คือการฝึกอบรมพยาบาลเบื้องต้นสิ่งเอ่อทางการแพทย์ ราคาถูกในกว่าประดิษฐ์ ก็น่าจะสายฮิล ดัฟนี่น่าจะสายฮิลนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อพ่อครัวที่ดีด้วย สูตรอาหารเนี่ยจะช่วยให้เขาสร้างอาหารได้มากขึ้นที่จุดทำอาหาร สายฮิวเลยคนเนี้ย แล้วก็เป็นผู้รักสันตินะคะ ความเสียหายจากการโจมตีเนี่ยจะลดลง อ่า คนต่อไปเพนนีนะ เพนนีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใบมีด เพิ่มความเสียหายเมื่อใช้อาวุธมีคม น่าจะเก่งเรื่องการใช้มีดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้มีเสียงรบกวนน้อยนะคะ ก็คืออาจจะเดินเสียงเบา ถ้าเป็นคนไข้แสดงว่าเขาจะต้องมีความแบบขี้ระแวงอะ แล้วก็การโจมตีของอันเดสอาจจะเพิ่มสภาวะบาดเจ็บทางจิตใจเข้าไปด้วยนะคะ ด้วยความที่รักษาบำบัดอยู่อะ แล้วดันมาเกิดเรื่องอย่างนี้เข้านี่ก็คือก็แย่ไปอีกนะคะ แต่แต่มองว่าคู่นี้โอเคเลยนะ เพราะอีกคนหนึ่งฮิวใช่ไหม อีกคนหนึ่งฮิว อีกคนหนึ่งใช้มีดเก่งเว้ย ซึ่งดีแต่ว่าติดปัญหาอยู่ตรงเพนนีไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ย มันจะเครียดเยอะ เครียดเยอะกว่าไอ้คนที่มันเป็นพ่อเมื่อกี้น่ะ ที่ชื่อว่าอะไรวะ ที่ชื่อว่าแฮกเตอร์ นี่จะเครียดเยอะกว่า เพราะว่าเขายังเป็นคนไข้อยู่เนาะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เราลืมอ่านเนาะ ก็คือเซบาสเตียนเป็นเจ้าของบาร์ แล้วไอ้น้องคนนี้ก็ไปทำงาน ความอยากเล่นน้องลีโอนะคะ ดูน้องน่าจะคล่องแคล่วอยู่แล้วแบบเป็นคนมีคนทำอาหารให้กินด้วยน่าจะไม่หิวง่าย แล้วก็ลุงนอนก่อน เล่นไปเดอะซิมเลยแม่ง นอนก่อนนะคะ ค่อยคิด นอนกับน้อง แล้วมันก็นอนจริงจังอะนะ อืมเอาแล้วนะ เดี๋ยวมันยังมีหมาเหรอ หรือเป็นหมาซอมบี้ แถวนี้ เออ นกก็จำเราได้นะคะ นี่ก็น่าจะมีน้ำมัน มีอะไรบ้างวะ มีเทป แล้วก็มีสายไฟนะคะ แล้วก็ เฮ้ย ไม่ชิงช้าโยกเอง เอาใหม่ดิ มีไหม ไม่มี ไม่มี ฮะ ให้กดย่อ ไหน เฮ้ยมันมีซอมบี้อ่ะทุกคน เอ๊ะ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 อยู่นะ สงสัยอาหารเป็นพิษ เสียใจด้วยนะคะ เสียใจด้วยนะคะ เดี๋ยวแล้วปิดยังไงวะ เออปิดไปปิดไปปิดไป แถวนี้มีอะไรปะ เก็บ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 โอ้ยมีอาหาร มีแครอทด้วยดีดีดี นะ ดูเป็นคน มันขึ้นไปข้างบนได้แต่ขอปิดประตูก่อนแล้วกัน ขึ้นไปข้างบนได้ทุกคน ดูว่าข้างบนมีอะไรข้างบนปลอดภัยไหม มีอะไรให้ส่องวะ อะไร มีอะไรไหม มีกรรไกรกางเกงน้ำแล้วก็
Is anyone still out there? My partner and I,
เหมือนจะเป็น
we're stuck here in the police station downtown,
น้ำอะไรวะ
on the top floor. We've been here for...
แต่ล็อกพิกเรามีแค่อันเดียวอะ
It feels like forever. If you're out there, you gotta come get us, please.
แต่ลุงมีกรรไกรเป็นอาวุธนั่นอะ
We've been rationing what food and water we have left, but
ไว้จิ้ม คอ S
it ain't gonna last.
เว้ยแต่เสียงข้างล่างได้ยินเสียงอะไรลุงอย่าเพิ่งไอดิรู้สึกได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เฮ้ยเอาวะ เราจะสเตลได้ไหมกด E เพื่อฆ่าเขาเหรอ ก็คือไปใกล้ๆแล้วกด E อะไรเงี้ยเหรอ ชุโอ้เงียบปากไปเจ็บคอมากเหรอนี่นี่ยาแก้ไอ เรียบร้อยนะคะยาแก้ไอ ตามเม็ดมะขาม มีอะไรปะ มีขวานก็มีไม้ เฮ้ยของเต็มเลย เหมาเหมา อ้าว อ๋อ อ๋อครบแล้ว อันนี้ครบแล้ว เอาไงต่อไปดีลูกพี่ เดี๋ยวทีนี้ลุงไปพักผ่อนนะ ลุงค่าความหิวก็ลดนะ แต่ว่าลดไม่มากไว้หิวมากๆก่อนละกัน หรือว่า กินสักหน่อยไหมล่ะ สัก เออ ประมาณนี้ แล้วก็ลุงก็นอนนะคะ จะให้ลุงนอนนะ ต่อไปน้อง จะให้น้องลีโอ ไปทำหน้าที่ต่อไปของน้องนะคะ วันนี้เราจะให้น้องลีโอไปทำ ไปทำอะไรดีวะ เอาไปดูไปดู นะคะ มี อ๋อ มีขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยทุกคน อันนี้อันใหม่เหรอ อันนี้ต้องเอาขวานกับกรรไกรไปนะคะ ป่ะ น้องลีโอ จัดปุย กลางค่ำกลางคืนนี้พี่ขอไป ลีโอบอก ผมกลัวความมืดนะคะ มืดมาก ต้องกดอะไรนะ กดย่อ กดย่อไว้ก่อนเลย เข้าร้าน เฮ้ย มันมีเสียงปอกปอกแป๊กแป๊กอะ มันน่าจะอยู่ข้างบน นี่ไง อยู่ข้างบนจริงด้วยทุกคน ข้างล่างยังไม่มีปัญหานะ อยู่ข้างบน กูปิดประตูหนี โอ้โห เอาซะหน่อยมา เอาซะหน่อยมา เออมันไม่ลงมาใช่ไหม ก็ดังอยู่แล้วเนี่ย อาวุธมึงอะ ค้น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  โห ได้เป็นของช่างเต็มเลยอะ ไปดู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  เบาๆเบาๆย่องย่องย่องไป นี่มันมีประตู ล็อกอยู่นะคะ แสดงว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนหรอ เราเอาเก้าอี้ดันเอาไว้อยู่ เราต้องขึ้นไปข้างบนหรอ โอ้ยแม่ก็ ข้างบนคนมันใส่ชุดเกราะด้วยอ่ะ ซอมบี้ใส่ชุดเกราะ แต่มันมันไม่กันขวาน น่าจะกัน อุ๊ย อ่ะโอ้โอ้ โอ้โอ้ มัน เราต้องรอให้มันหันหลังก่อนละมั้ง ใช่ปะ รอให้มันหันหลังก่อน เอาเอาเกาตูดตรงนี้อีก น่าเกลียดวะ เกาตูดโชว์ น่าเกลียดมาก หันหลังหันหลังสิ หันหลังหน่อยน่า ตื้อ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  ตื้อตื้อหวัดดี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 จ้า ลุง ระวังตูดเอาไว้ให้ดี นี่แน่ นี่แน่ ปวดคอมากเหรอ นี่ ผมนวดให้ อืม ไอของข้างล่างเรา เรายังไม่ได้ค้นปะ เรามัวจะไปตีเขาอย่างเดียวเลยวันๆ ไอตรงไหนนะ เอาค้นไปแล้วนี่ สู แต่ว่ามันอ้อมตรงนั้นได้ไหม คือตอนเนี้ยทุกคนเราอะยังไม่กล้าวิ่ง เดี๋ยววิ่งแล้วจะมีปัญหา แล้วเราฆ่าเขาทำไมวะ มันไม่มีอะไรตรงนี้เลยนะเว้ย ตายอย่างเปล่าประโยชน์ อันไหนอะ อันนี้คือ เห็นเลยไหม มีเลยไหม มันจะไม่มีว่ะทุกคน เอาว่ะ กันไว้ดีก่อนแก้ มีไฟฉายด้วยนะ ไฟฉาย โอ้อ๋อตกใจเงา มันซอมบี้ไม่ใช่ผีตกใจเงา คนจริงคนคน ได้กล่องนะ แล้วก็ได้น็อต แล้วก็ได้เทปนะ เหลือเฟือเหลือเฟือ เฮ้ย อันนี้นอนหรือตาย นอนหลับหรือตาย มันจะมาจ้าเอ๋เราไหม เฮ้ย ไม่ใช่ตื่นขึ้นมานะมึงนะ ตื่นขึ้นมาโดนสับคอนะ นวดคอมากนะ ปวดคอมากใช่ไหม ได้นวดคอนะมึง อันนี้เขาเปิดพัดลมให้ใครวะเนี่ย เปิดพัดลมให้ใคร แล้วมานอนข้างนอก เปลืองไฟ เปิดพัดลมข้างในแต่มานอนข้างนอก อ่ะๆปิดไว้ก่อน ตอนนี้มีอะไรปะ ค้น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  เฮ้ย มีปืน แต่น้องคนนี้ใช้กระบองไหมเหรอ น้องยังใช้ขวานอยู่ เปิดพัดลมทำไมวะ แล้วบ้านเราไม่มีพัดลมด้วย ขโมยพัดลมไปได้ไหม ได้ปะ ได้ปะ ขอหน้าพัดลมเครื่องนี้ ไม่ได้นะคะทุกคน ก็คือตันเลยใช่ไหม ไปต่อไม่ได้แล้ว เออ ไปต่อไม่ได้ละ ไอห้องนะ อ๋อ ไอห้องนี้ที่เรา ที่เรามาไง ถูกแล้วที่เรามา แต่ไอห้องนะ ห้องข้างล่างเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ย เอาไว้ แป๊บนึง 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 เออ งัดคอ งัดคอ อือหือ โอ๊ย แป๊บนึง ไม่ได้จ้ะ โอ้ย เอาเดสเฉย มาหา กูน่าจะวิ่ง โถเอ้ย นี่ข่วนอีก ใครแม่งจะไปรู้วะ เดด ลุงเหลือคนเดียว <laughs> ลุง ลุง หนูทำลูกลุงตายอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นใหม่ไอ้หนุ่ม ลุงบอกเล่นใหม่เลย มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยลุงบอกเล่นใหม่เลย <laughs> หยุดต่อยกูสักที ไอ้เหี้ยหยุดต่อยกูสักที ไอ้เหี้ย ตายหน้าประตู ไอ้เอ้ย มึงก็ต่อยกูจัง ชีวิต ของลีโอที่ตายหน้าประตูนั้น โปรดส่งกำลังใจให้กับเขา เขาได้ล่วงลับไปแล้ว ยังไงวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย ลุงหนูทำลูกลุงตายอ่ะ อันนี้ตายรอบสองอะนะ ไม่ได้ตายรอบแรก